สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกิติราจงวันชื่อเล่นชื่อว่าน้องติวเตอร์ค่ะ อยู่ห้องอนุบาลสามทับสองค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเยดาโททิทีโลชื่อเล่นชื่อน้องยาย่าค่ะ อยู่อนุบาลสามทับสองค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอยู่ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนัทสิริจำปากุลค่ะ ชื่อชื่อเล่นชื่อน้องเพชรค่ะ อยู่อนุบาลสามทับสองค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงตุลยดาพงษ์จิตพักค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องตุลค่ะ อยู่อนุบาลสามทับสองค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปวินวาอบอุ่นค่ะ ชื่อน้องปันปันค่ะ หนูอยู่อนุบาลสามทับสองค่ะ โครงงานของพวกเราชื่อว่า
ดอกไม้ลวดกำมะหยี่ค่ะ
ขุดหลุมเล็กๆวางเมล็ดน้อยๆรดน้ำค่อยๆเมล็ดก็ค่อยๆโต
ถ้าเราปลูกดอกไม้เองไม่ได้ เราจะทำไงดี
ก็ทำเองเลยสิ
แล้วเราจะใช้อะไรทำ
ลวดกำมะหยี่ไง ที่เราเห็นครูเตยได้ดอกไม้วันวาเลนไทน์ไงล่ะ ใช่
วัสดุอุปวัสดุอุปกรณ์ วัสดุอุปกรณ์
ลวดกำมะหยี่
กาว
กรรไกรไม้
ขั้นตอนการทำที่หนึ่งเอาลวดกำมะหยี่มาพันกับไม้ก็จะได้เด้งดึงแบบนี้ค่ะ
ขั้นตอนที่สองเอาไอ้เด้งดึงแบบลวดกำมะหยี่ใส่เข้าไป แล้วก็บีบแล้วก็จะแล้วก็จะได้กลมๆค่ะ
ขั้นตอนที่สามจับจับตกแต่งได้แบบนี้ค่ะ
ขั้นตอนที่สี่เอาลวดกำมะหยี่มาพันเหมือนก้นหอย แล้วก็ติดลงไปตรงกลาง แล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ห้าพันก้านหรือไม่พันก็ได้ค่ะ
โอ้ยเธอโอ้ยเธอ
ของหนูเป็นคน
เอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว
ของหนูเป็นช่อดอกไม้
ของหนูเป็นพวงกุญแจ
ของหนูของหนูเป็นที่คาดผม
ปันเดินมาสิ ปันเดินมา
ทำเองป่ะเนี่ยใครทำ ไหนของหนูอะไรทำเอง ของหนูเป็นช่อดอกไม้
ต้องให้คุณครู
เก่งมาก อยากได้ที่คาดผม
ค่ะ
หนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
เด็กๆเก่งทุกคนเลยค่ะ ดอกไม้ก็สวยสวย เด็กๆก็น่ารัก พูดเก่งทุกคนค่ะ ตอบคำถามได้ดีมากนะคะ คุณครูชื่นชมค่ะ เยี่ยมยอด
ขอชื่นชมเช่นกันค่ะ พูดจาคล่องแคล่วฉะฉาน มีการเรียงลำดับที่ดี มีการช่วยเหลือกันเวลาใครพูดไม่ได้ มีการเรียบเรียงตำแหน่งว่าใครจะพูดก่อนพูดหลัง มีการลำดับขั้นตอน เมื่อกี้แบบแอบนอกขั้นตอนนิดนึง ก็จะเหมือนชะงักไปนิดนึง แต่ก็จะมีเพื่อนคอยควบคุมว่าได้ได้ได้ไม่เป็นไร เยี่ยมยอดควบคุมสถานการณ์ได้ดี เยี่ยมเลยค่ะ
ค่ะ ก็ขอชื่นชมเด็กๆนะคะ เด็กๆใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส กล้าพูดกล้าแสดงออก แล้วสิ่งที่ประดิษฐ์พอตอบถามไปก็สามารถตอบได้ว่านำไปใช้อะไรได้บ้าง ถือว่าใช้ได้ค่ะ เด็กๆน่ารักมากค่ะจ้ะขอบคุณค่ะ
อ่ะมองกล้องนะคะ